อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ พบกับเราดนวัตโรงกลึงเช่นเคยนะครับอ่าจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรา อ่าทำการรื้อชุดเกียร์แล้วก็ตัวปั๊ม HST ของ อารถเกี่ยวข้าวคูโบต้ารุ่น DC60 นะครับของลูกค้าเขตจังหวัด ศรีสะเกษนะครับอำเภออำเภอเบญจลักษ์นะครับ เอาไปทำการซ่อม maintenance นะครับ จากคลิปที่แล้วเราก็ได้ทำการ ให้ ทำคลิป ให้เพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับที่จะซ่อมนะครับได้ดูรายละเอียดนะครับ วันนี้นะครับเรานำไอ้เจ้าตัว ชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์แล้วก็ชุด ปั๊มนะครับ มาติดตั้งให้ลูกค้าที่บ้านนะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำการติดตั้ง ชุด เกียร์ตัวเดินนะครับของปั๊มแล้วก็ปั๊มนะครับ ใส่ เข้าไป ในตำแหน่ง เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยน ตัวสเตอร์ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเก่าก็ชำรุดพอสมควรนะครับ วันนี้เราจะทำการประกอบแล้วก็ test ให้ลูกค้าดูนะครับ หลังจากที่เอาไปซ่อม กลับมานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ เป็นงานออกนอกพื้นที่นะครับของทางร้านนะครับ เราจะมีชุด ทีมช่างนะครับไปรื้อนะครับ แล้วก็ทำการรื้อแล้วก็ ประกอบนะครับ มีบริการด้านนี้นะครับ ในเขตพื้นที่ไม่ไม่ไกลมากนะครับ ถ้าเกิดไกลมากเนี่ย ก็ต้องคุยรายละเอียดกันอีกทีนะครับ จะแจ้งว่าทางร้านเรานะครับทำ ทำเฉพาะนะครับทำเฉพาะตัวชุดตัวเดินแล้วก็ตัวปั๊มนะครับ รายละเอียดอย่างอื่นภายนอกโครงสร้างเนี่ยเราไม่ได้ทำนะครับ ก็คือเห็นทาง เห็นเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับ ทักมาว่าทำพวกปากด้วยไหมทำพวกรายละเอียดอย่างอื่นด้วยไหมเราไม่ได้ทำนะครับ เราทำเฉพาะ หัวใจแล้วก็ตัวหลักๆนะครับ ของรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็คือ ชุดชุดตัวเดินนะครับ ชุดตัวเดินของรถเกี่ยวข้าวนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะทำการเทสนะครับ โดยช่างนะครับ ก็คือช่างเราก็มีประสบการณ์มีรถของตัวเองนะครับ มานานนะครับสิบกว่าปีนะครับ มีรถรุ่นหกสิบก็ มั่นใจได้ว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับทีมช่างของทางร้านดนวัตโรงกลึงนะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำการ ขับ ให้ลูกค้าดูนะครับ หลังจากไปซ่อมกลับมานะครับ การเลี้ยวนะครับ แต่ก็ต้องรอไปเกี่ยวจริงอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีข้าวเกี่ยวนะครับ แต่ก็คือจากการทดลองจากการจากการทดสอบปั๊มจากที่ร้านนะครับ เทสแล้วก็เอาไปใส่รถนะครับ ลูกค้าก็ ถือว่าประสิทธิภาพ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ในระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวเดินนะครับ ตัวเดินแล้วก็ปั๊มนะครับ ก่อนหน้านี้คือรถวิ่งวิ่งไม่ไม่ออกเลยนะครับ คือวิ่งไม่ได้เลี้ยวเลี้ยวต้องตีโค้งไกลนะครับ ตอนนี้ช่างบอกว่าโอเคผ่านนะครับตอนนี้ท่านที่สนใจนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ จะให้ไปรื้อหรือว่าจะรื้อมา หรือว่าจะเอารายละเอียดตัวไหนปั๊มตัวโมตัวไม่โมนะครับ ตัวอาจจะเอามา turn หรือว่ารายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ ข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับ ก็ให้ โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางเบอร์แล้วก็ ไลน์ หรือว่า Facebook นะครับ หรือว่าทาง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็นำเสนอให้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อให้สมบูรณ์ในการทำออกนอกพื้นที่ของร้านเรานะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณมากครับสำหรับติดการติดตามรับชมคลิปหน้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีคลิปนี้สวัสดีครับ